ใช้เกียร์ต่ำ
อยู่บนเนินเขาเนี่ย <laughs> ต้นลันทมเต็มเลย <laughs> อยู่บนเนินเขาหน้าหนาวคงเย็นเยือกแล้วนะ อ๋อ ห้องน้ำอยู่ข้างล่างก็มี เรียกมุมเลยใช่ไหมนี่มา เย็นไหม
ผมขอต่ำๆหน่อยดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวทางนู้นเขายัง
นี่ คุ้นไปหมดไอ้ตัวนี้พวกแขกมาเรื่อยๆ <laughs> ทหารประจำ ถิ่น อุดมไปด้วยต้น มะม่วงด้วยนี่
โอ้ยนี่อากาศดีค่ะดีมากเลย
มันถึงบ้านพักแล้วครับ บ้านพักเป็นหลังๆนะ มีไม่มากหลังนัก เป็นบ้านพักที่อยู่เชิงเขา อากาศดีมากเลยครับ
มันต้องอย่างนั้นแหละ
ครับอีกครั้งเนี่ยดูกับ คุณเขาที่ดูแลเนี่ยนะไปอีกประมาณ7 กิโลจะเป็นสนามกอล์ฟเนาะ
ประมาณ7 โล
ประมาณ7 กิโลจะเป็นสนามกอล์ฟ ชื่ออะไรนะแก่งกระจาน
สนามกอล์ฟ
แก่งกระจาน
แก่งกระจานคันทรีคลับ
ครับครับนี่พวกเรามาถึงแล้วนี่มีเซต ชุดคาราโอเกะไว้ให้ <laughs> เดี๋ยวทานน้ำกันอย่างนี้ก็
ทานน้ำให้ชุ่มคอ อันนี้ชา
ถามน้องว่าเคยเห็นพี่แหม่มไหม
ไม่เคย
มีระเบียงออกมาหน้าห้องพักนะ
เอ๊ะอยู่บางรักคะเด็กไหนคะ
วิวสวยนะครับ อยู่เชิงเขา
พี่ที่อยู่
อยู่ห่างเอาไว้ก็ เป็นเขาหลายลูกซ้อนกัน
อันนี้เพลงจลัดใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อีกแนวหนึ่งต้องแนวธานิน สุเทพชลิน <laughs> ครูเพลง
แต่ดอกแม่ก็บอกไม่เคยเจอ
มาเปิดตัว เดี๋ยวคงมีสมาชิก
เพราะเธออยู่บางรักเหรอ
มาใหม่ก็คงมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ทุกคนไม่ได้อยู่ใช่ไหม เย็นเดี๋ยวตัวเองอันนี้น้ำอะไรน้ำชา
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้เรามาทานอาหารเย็นกันที่ร้าน ริมแก่งนะครับ ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว ครับ สวยงามเลย ริมแก่งนี้จะอยู่ ช่วงใต้เขื่อนนะครับ อยู่ริมน้ำเลย อันนี้จะเข้าไปในร้านนะครับ เพื่อนๆเข้าไปก่อนแล้ว ช่วงเช้าก็ทานที่ร้าน ริมเขื่อนเหมือนกันนะครับ แสงพระอาทิตย์ กระทบน้ำอะ สวยงามมากเลยครับ นี่ก็มีแขกมานั่งหลายโต๊ะแล้ว ดู ที่แก่ง ดูที่แก่งนะ กระจานส่วนใต้เขื่อนนะครับ มีเกาะต่างๆ มีเรือจับปลาอยู่นะครับเนี่ย <laughs> มีหลายลำ ตรงนั้นน่าจะเป็นเรือนำเที่ยวชม เกาะแก่งนี้ครับ จอดอยู่นะตรงโน้นครับ ภูเขา <laughs> หลายลูกซ้อนกัน ดู พระอาทิตย์กำลังตก ลับเขา <laughs> นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆนั่งอยู่ทางโน้นไปรวมกับเพื่อนๆก่อน
เอาหมูสับเอาหมูสับไข่เจียวหมูสับ พอก่อนตัวเองปลานิลพอก่อน
เดี๋ยวนั่งโต๊ะนี้กัน
เอาเป็นน้ำอะไร
อันนี้ปลาอะไรรู้ไหมเอาโค้กค่ะ ดูที่ปลาอันนี้ปลาอะไร นี่ปลาอะไร
<laughs> เมื่อเช้าตอนเที่ยงปลาเลยนะเมื่อเที่ยงตอนเที่ยงแล้วเที่ยงเราก็ปลานิล
เราสั่งอันนี้เราสั่งอันนี้
ทอดมัน
ทอดมันเหรอ สองสั่งอะไรเร็ว เอ้ยนี่อะไรเนี่ยเหมือนไข่ตุ๋นเลย ไข่ตุ๋นเหรอ
กำลังสั่งอาหารกันนะครับกำลังเลือก นี่ตรงข้างๆโต๊ะที่เรานั่งนะครับ นั่นนี้ดูวิวทิวทัศน์ สวยไหมครับ <laughs> บรรยากาศยามเย็น กลางคืนคงเย็นสบายดีครับ ดูพระอาทิตย์ ตก มีคนแจวเรือ นี่1 2 3 4 1 2 4 5 6 7 คนนะ <laughs> ดูยังกับซ้อมแข่งเรือที่ไหนมานี่ <laughs> นี่ครับ พร้อมเพรียงดี
สงสัย
อันนี้ผัดผักกูดใช่ไหมครับ
หืม
โอเค
ที่สงสัยทอดมันทำไมคราวนี้ไม่สงสัยกุ้งทำไมมันเหนียว
ทำไมอ่ะ
อ๋อ เนื้อมันเหนียว
กุ้งมันสด
ผัดผักกูดรายการท้ายๆแล้วต้นๆก็ลืม
กุ้งมันสด
มันว่ายน้ำแล้วมันแข็งแรงไง
ถ่าย มา 4-5 รายการแล้วเนาะ
เนื้อมันเลยแน่น
น้ำลึกเนี่ย
ลืมถ่าย
ในเขื่อนนี่มันลึกเนี่ย
โอ้ กลางคืนนะ
เอาซากเอาซาก
ถ่ายในถ้วยแทนได้ไหมในถ้วยยังเต็มอยู่
ไป ไหนด้วย
นั่นไหนผักกูดไม่เห็นเธอถ่ายตรงผักกูดอะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ จ่ายตรงนู้น
หมดแล้ว
ครับ
ขายเสร็จแล้ว
ตัวนี้ชัวร์ติ
มันดิ้นอยู่
ยังไง
กินมีระเบียบ
เนี่ยเขากินเขาเลาะได้จริงๆเอาแต่เนื้อ
มันไม่ใช้มือเลยว่า
แต่ว่ายังไม่แหวะ
มาขอชิมคำหนึ่ง เอออร่อย
เป็นตัว
ระวังน้ำนะเว้ยน้ำ
เฮ้ย
เลย
อร่อยค่ะน้ำได้ไหม
เป็นตัวเลย
แต่ไม่รู้ร้านโน้นยังไงแต่นี่อร่อย เมื่อกลางวัน
อร่อยทุกร้านแหละวะ
ครับ โอเคครับ
เมื่อกลางวันนี้